สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะให้ดูผิวหน้ากันชัดๆนะคะ หลังจากขวัญใช้ครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะ ในการดูแลผิวหน้า จะเห็นได้ว่านะคะ รอยแผลเป็นที่ขวัญเกิดจากสิวเนี่ยนะคะ นั้นจางลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ค่ะครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะ ช่วยปรับผิวหน้าให้กระจ่างใสนะคะ แล้วก็พวกรอยแผลเป็นนั้นดูจางลง ค่ะ เห็นไหมคะเนื้อครีมเนี่ยบางเบามาก ตัวนี้นะคะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยนะคะ ผิวที่แห้ง กร้านนะคะ แบบแนะนำเลย ค่ะ นี่ดูเนื้อครีมซึมง่ายมากค่ะ ตัวนี้ ลองทานะ สังเกตเลยว่าผิวหน้าขวัญนะคะ จะแบบฉ่ำมากค่ะตัวนี้ เพราะว่าผิวนั้นแบบสุขภาพดีขึ้นนะคะ แบบอิ่มน้ำ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่ ผิวอิ่มน้ำมากค่ะ